ทำหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย SJWD Podcast เพราะโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ SCGJWD Podcast episode ล่าสุดนะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะครับ เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับธุรกิจของ SCGJWD หลังจากที่มีการควบรวมกิจการกับทาง SCG Logistics แล้วนะครับว่ามีธุรกิจอะไรเกิดขึ้นมาใหม่บ้าง แล้วก็อยากจะรู้จักกับทาง SCG Logistics มากขึ้น ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่เราได้เรียนเชิญผู้บริหารสำคัญของเรามา ก็คือทางพี่ป๊อปนะครับคุณชาคริต กีรติพิชญ์นะครับเป็น Integrated Cross Border Business Director นะครับดูแลธุรกิจด้านการขนส่งข้ามแดนนะครับ Cross Border ทั้งหมดนะครับของเราก็อยากจะให้พี่ป๊อปช่วยเล่า ให้ทุกๆท่านฟังอะครับว่าเอ๊ะไอ้ cross border ของเราเนี่ยมันมันคือธุรกิจอะไร มันทำอะไรบ้าง แล้วก็เรามีบทบาทยังไงในการเชื่อมโยงยังไงบ้างครับ
ครับผมก็คงต้องเริ่มเริ่มอย่างนี้นะครับ ธุรกิจ cross border เนี่ยก็คือการถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆ คือการทำธุรกิจขนส่งข้ามแดน และขนส่งผ่านแดนนะครับ
อืม
ข้ามแดนก็คือการขนส่งระหว่างไทยกับประเทศชายแดนที่อยู่ติดกัน อันนี้เรียกข้ามแดน
ครับ
แต่ถ้าผ่านไปอีกประเทศหนึ่งนะครับ อันนี้จะเรียกว่าธุรกิจผ่านแดนนะครับ ย้อนกลับไปสัก สอง ปีก่อนเนี่ย ทาง SCG Logistics เนี่ยมีหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับทั้งด้านในประเทศ แล้วก็ธุรกิจที่ดูในแต่ละประเทศอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามองเห็นว่ามันมีโอกาสนะครับ มีผู้ต้องการใช้บริการในการขนส่งข้ามแดนและผ่านแดนเป็นจำนวนมาก รวมถึงมี player ในตลาดเริ่มเกิดขึ้นเยอะนะครับ โอกาสธุรกิจตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อยๆโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ จากปัจจัยหลาย ๆ เรื่องการขนส่งที่มันดูแบบไร้พรมแดนกันแล้วนะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่set up ตัวหน่วยงานนี้ขึ้นมา เพื่อโฟกัสเรื่องธุรกิจที่มีการขนส่งข้ามแดนและผ่านแดนโดยเฉพาะนะครับ
แล้วแล้วการขนส่งข้ามแดนหรือผ่านแดนเนี่ยตอนนี้เรามีลิงก์กับประเทศอะไรบ้างพี่ป๊อป
ครับล่าสุดตอนนี้ที่ทำนะฮะเอ่อเรียกว่ารอบๆประเทศไทย ทั้งหมดนะครับ อาจจะมีน้อยหน่อยก็คือทางภาคใต้ พูดง่ายๆ คือระหว่างไทยกัมพูชา อันนี้มีเยอะอยู่แล้วนะครับทำมาก่อนหน้านี้ ไทยกับพม่า อันนี้ก็มีทำ นะครับ ไทยลาวอันนี้ก็เรียกว่าทำกันมาก่อนนะครับ รวมไปถึงไทยลาวเวียดนาม
อืม
ทำนะครับ ไทยไปกัมพูชาหรือแม้กระทั่งส่งต่อไปถึงอีกประเทศหนึ่งก็เพื่อไปลงเรือต่อไปเรือใหญ่ต่อไปก็ทำโอกาสต่อไปที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ที่เราก็มองเป็นโอกาสที่ที่น่าจะดีมากก็คือทางภาคใต้ นะครับ
อืม
คือพูดง่ายคือจากไทยไปที่มาเลถามว่าสินค้าอะไรบ้างแล้วก็กลุ่มสินค้า Product ไหนบ้างที่ทำอยู่ ถ้าพูดง่ายๆก็คือจาก ของ SCG นะครับ SCG ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยความต้องการของปูนซีเมนต์เนี่ยศูนย์กลางก็คืออยู่ในไทย ประเทศรอบๆเนี่ยโรงงาน ซีเมนต์เนี่ยมีอยู่น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกแค่ข้ามแดนไปเนี่ยแค่ข้ามไปที่ประเทศพม่าเนี่ยปีนึงก็เกือบล้านกว่าเกือบสองล้านตัน
อืม
นะครับ
ครับ
ไปที่กัมพูชานะครับเฉพาะซีเมนต์อย่างเดียวผ่านทางชายแดนที่อรัญประเทศปอยเปตตัวนี้ ปีนึงก็ สองแสน กว่าตันนะครับแล้วยังมี product ที่เป็นสินค้าที่เป็นวัสดุก่อสร้างอื่นๆ อันนั้นคือแค่เริ่มจากสินค้าที่เป็น เอส ซี จี ที่คุณเคยอยู่นะครับอันนี้คือจุดจุดเริ่ม
สมัยที่เรายังเป็น JWD Group อยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็มีทำ cross border เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็น cross border ของลูกค้าภายนอกที่เราให้บริการนะครับทีนี้ก็ cross ไปประเทศต่างๆ ก็คล้ายๆกันก็จะมีไปกัมพูชา ไปลาว ไปเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเค volume มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่วันนี้เนี่ยพอมีการรวมตัวกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเรามี base ใหญ่ ของทางกลุ่มปูนที่เป็นสินค้าต่างๆ จะเป็นซีเมนต์เป็น building material หรือว่าต่อไปจะมีเคมีหรืออะไรต่างๆนานาเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะครับทำให้มีการ linkage ระหว่างประเทศที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผมว่าวันนี้เนี่ย cross border เนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญ ของการเชื่อมต่อธุรกิจในในภูมิภาคนะครับคือแต่เดิมเนี่ยเราก็ขยายกันมาในอาเซียนก็พยายามจะไปประเทศต่างๆนะครับแต่ว่า
ครับ
ขยายไปประเทศต่างๆยังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันต้องเชื่อมกันดังนั้นการเชื่อมกันก็คือสุดท้ายก็เข้ามาอยู่ที่ cross border นั่นเอง เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาครับพี่ป๊อปมันจะมี เรื่องของรถไฟความเร็วสูงจากทางเมืองจีนตอนใต้ที่ลงมาที่ลาว
ครับ
แล้วก็จะมีเสียงฮือฮามากมายว่าอุ้ยมันน่าจะเป็น เรียกว่าศักราชใหม่ของการขนส่งจากประเทศจีนมาลาวหรือมาไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าในส่วนนี้ตอนนี้ธุรกิจฝั่งนี้มันเป็นยังไงบ้างฮะ
เส้นทางรถไฟเขาเรียกสายลาวจีนตัวนี้บูมค่อนข้างมาก ค่าขนส่งทางเรือเนี่ยถือว่าเป็นค่าขนส่งที่ถูก แต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยค่าขนส่งเรือแพงขึ้นอย่าง แบบมโหฬารเลยสามเท่าสี่เท่านะครับกลายเป็นว่ารถไฟเนี่ยที่สามารถลิงก์ต่อระหว่างลาวไปถึงจีนตอนใต้เนี่ยตรงนี้เสร็จขึ้นมา ภาพของการขนส่งข้ามแดนและผ่านแดนเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะในส่วนของเราเองเนี่ยฮะ SCGJWD เนี่ยถือว่าก็ได้มีโอกาสที่จะ capture ตัวโอกาสนี้อีกด้วย มีการลองส่งสินค้าหลาย ๆ อย่างไปนะครับ ไม่ใช่เฉพาะส่งแค่จากไทย ไปลาวเพื่อไปถึงจีนตอนใต้ แล้วในขณะเดียวกันก็มีทาง demand จากฝั่งจีนที่ต้องการสินค้าจากที่เข้าทางแหลมฉบัง ขนส่งผ่านลาวไปตัวนี้ก็เป็นอีกอีกอีกโอกาสหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ transaction ค่อยๆ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งถ้าถามว่าเป็นเป็นการขนส่งในโหมดที่ถูกไหม เมื่อก่อนยอมรับจริงๆว่าช่วงที่เรือแพงเนี่ยรถไฟเป็นทางเลือกที่ดี เร็ว ถ้าสินค้าเป็นพวกสินค้าที่เน่าเสียได้ทุเรียนอย่างเงี้ย เวลาที่สั้นกว่า ราคาตอนนั้นก็ถือว่ารับได้นะครับ ข้อดีเรื่องของเวลาตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แทนที่ต้องไปเรือ เพราะเรือท่าเรืออยู่ฝั่งตะวันออกของจีน
ครับ
กว่าที่จะขยับ move สินค้าเข้ามาถึงอีกฝั่งด้านหนึ่ง โดยเฉพาะทางทางยูนานทางคุนหมิงตัวนี้เนี่ยใช้เวลานาน ถ้ารถไฟเนี่ยมันทะลุไปจากไทยไปจากภาคตะวันออก หรือแม้กระทั่งจากทุเรียนใหม่ที่จะออกทางภาคใต้ มันใช้เวลาที่สั้นกว่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็อยู่ในแผนอยู่แล้วที่เราจะ capture ตัวนี้เข้าไป
จริงๆ พอฟังพี่ป๊อปพูดถึงเรื่องพวกนี้ครับพี่ป๊อปมันก็เหมือนกับว่า cross border เนี่ยมันก็ไปลิงก์เกี่ยวเนื่องกับการขนส่งที่เราเรียกว่า multimodal transport ด้วยคือเพราะมันมันมันส่งข้ามแดนมันอาจจะไม่ใช่เป็นรถวิ่ง
ต้อง
truck ไปอย่างเดียว มันอาจจะเป็นในโหมดอื่นๆ อยากให้พี่ป๊อปลองเล่าให้ทุกท่านฟังครับว่าว่าไอ้ multimodal transport นี่มันเป็นยังไง และมันมีความสำคัญยังไงกับ cross border ของเราบ้างอะฮะ
ถ้าพูด cross border เนี่ยหลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันคือแค่แค่เอารถข้ามนะครับขนขึ้นรถวิ่งผ่านชายแดน ข้ามไปปลายทาง เปลี่ยนรถ เปลี่ยนหัวที่อีกประเทศหนึ่งแล้วก็ไปส่ง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบ traditional แบบเดิมๆ พอตอนที่เรามีการรวมตัวกับ SCGJWD เนี่ยมันมี strength ของทั้งสองบริษัทที่ที่มันเอามา match กันเข้าได้พอดี เราสามารถ propose ตัว service นะครับในหลาย ๆ โหมดได้ หรือจะเรียกว่าเป็น multi modal ก็ได้นะครับ เช่น เอารถไปก่อนนะฮะเพื่อไปถึงปลายทางให้ทาง supply chain cost หรือ cost ไปถึงลูกค้าปลายทางที่ถูกที่สุด เราสวิชเปลี่ยนจากรถแทนที่จะต้องวิ่งยาวไปข้ามแดนไปถึงประเทศที่ สอง ประเทศที่ สามเปลี่ยนมาเป็นรถไฟนะครับหรือแม้กระทั่งเรามีเลือกโหมดเรือรถไปที่ท่าเรือ
ครับ อืม
ขึ้นเรือก่อน แล้วค่อยมาลงรถอีกทีหนึ่งในจังหวะ last mile
ครับ
ในจังหวะสอดสุดท้าย ซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยผู้ที่ได้ประโยชน์ที่ดีที่สุดก็คือแน่นอนก็คือผู้ที่มาใช้บริการเรา เราสามารถมีแพ็กเกจต่างๆ มี multi modal เพื่อนำเสนอให้ลูกค้าได้เลือกได้นะครับ มันก็เลยเป็นโอกาสดีที่ว่าถ้า competitor เราณปัจจุบันนะครับมีแบบโหมดตรงๆ จะเรียกว่า traditional แบบดั้งเดิมก็คือรถตะลุยยาว แต่ของเราเนี่ยเรียกว่าข้ามแดนผ่านแดนก็จริง แต่มีเป็นเป็นเป็น multi modal ให้เลือก หาโหมดที่ efficient ที่สุดให้กับลูกค้า ซึ่งอันนี้ถือว่าจะเป็นโอกาสอีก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 มากมาย
โอ้โหครับ
อีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับผม
คือไม่ใช่แค่รถขนส่งอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีlinkage
ใช่ครับ
ทั้งจริงๆเรือ barge เราก็ทำเยอะนะพี่พี่ป๊อปเรือ
ใช่ครับ
barge เดี๋ยวโอกาสจะมีสัก episode หนึ่งเดี๋ยวมาเล่าเรื่องเรือ barge ให้ฟังนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของรถไฟ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่กำลังเรียกว่าอยู่ในกระแส แล้วก็จริงๆในใน partner ของเราในต่างประเทศบางประเทศเนี่ยเป็นโอเปอเรเตอร์ของ rail ด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยผมว่าเรื่อง multimodal กับ cross border เนี่ยน่าจะเติบโตขึ้นอีกค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับน่าสนใจมากๆเลยในส่วนนี้นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะให้พี่ป๊อปลองเล่าทุกท่านฟังว่าในในในภาพของธุรกิจกลุ่มเนี่ยฮะในช่วงปีที่ผ่านมาต่อเนื่องปีนี้แล้วก็ในอนาคตที่กำลังจะถึงเนี่ย
ครับผม
ไอตัว cross border เนี่ยมันมันมีโอกาสหรือว่ามันมีศักยภาพยังไงบ้างครับ
จากที่เล่ามานะฮะว่าทั้งเรื่องของสินค้า ทั้งเรื่องของโหมดเราที่ตั้งแต่เรารวมกันเนี่ยมันมีความครบของ service ที่กว้างมากขึ้นนะครับประกอบกับหลังโควิดเนี่ยโอกาสหลายๆอย่างเรียกว่าธุรกิจเปิดกว้างขึ้นอีกมากมายนะครับวันนี้สิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยไทยไปที่พม่าผ่านทางแม่สอดเมียวดีอันนี้ถือว่าหลายๆตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไทยไปกัมพูชาจากเดิมที่เคยบอกว่ากัมพูชาซบเซามานานตั้งแต่โควิดประกอบกับมีตัวโหมดอีกโหมดหนึ่งที่ที่พัฒนาขึ้นในกัมพูชาก็คือโหมดรถไฟ JWD มีมี connection ที่ดีกับทางรถไฟที่กัมพูชานะครับวันนี้เราได้เริ่มลองในโหมดรถไฟขึ้นมาอีกนะครับส่วนอีกอีกอันนึงก็คือลาวธุรกิจไม่ได้ใหญ่ด้วยประเทศไซส์ของประเทศเขา competitive ของเขาอันหนึ่งก็คือเขาเขาประกาศตัวเองละเขาจะเปลี่ยนจาก landlock เป็น land link นะครับเขาไม่ได้หวังว่า demand ในลาวตัวนี้เนี่ยจะมาจะมารับเซิร์ฟตัวตัวของเขาเองเขามองไปถึง demand ของเวียดนาม demand ของจีน
อืม
วันนี้เรามีทำหลายๆสินค้าวิ่งผ่านเรียกว่าแทบจะทุกด่านลาวเลยนะครับหนองคายไปแล้วผ่านทางมุกดาหารก็มาแล้วนะครับไปถึงปักเซก็มาแล้วนะครับพร้อมที่จะไปที่ท่าเรือปลายทางที่เวียดนามหรือแม้กระทั่งใช้โหมดรถไฟอย่างที่เมื่อกี้ที่เล่านะครับเอาของไปขึ้นที่ที่เอารถบรรทุกข้ามแดนไปที่ลาวแล้วก็ไปขึ้นรถไฟเพื่อไปส่งที่จีนนะครับส่วนอีกอันนึงที่มองวันนี้เนี่ยก็คือทางด่านทางด้านใต้มาเลเซียถือว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่มากต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อ transaction กับทางฝั่งใต้เราเราเราค่อนข้างน้อยพอเริ่มคิดว่าใต้น่าสนใจเหมือนมันมีออเดอร์เริ่มเข้ามาหา
ครับ
หลายๆรายนะครับความที่เรามีครบทั้งเรื่อง base ทั้งเรื่องของเอ่อโหมดการขนส่งนะครับรวมไปถึง เอส ซี จี ที่มี base ตัวของการผลิตอยู่ในประเทศรอบๆแน่นอนเขาผลิตออกมาเขาต้องมีการ move สินค้านะครับถ้า move สินค้าส่งออกก็ลงเรือใหญ่ไปแต่ก็มีการ move สินค้าไปไปมาระหว่างในบนภูมิภาคนี้ในอาเซียนนี้อันนี้เป็นโอกาสที่ใหญ่อันหนึ่งที่ทำให้เรามีเหนือคู่แข่งนะครับ
อืม
ถ้าเราบริหารตรงนี้ได้รวมไปถึงการหาลูกค้าที่เป็นลูกค้าภายนอกได้อันนี้ผมว่าความตื่นเต้นรอเยอะมากมายแน่นอนดรเอกครับผม
โอ้โหครับ
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีโรงงานปูนซีเมนต์ที่พม่าที่กัมพูชาที่อินโดนีเซียที่ลาวแล้วเราเราก็คือใช้จากไทยส่งไปก็มีการข้ามแดนบ้างนะครับวันที่พอตรงนี้เกิดก็
อืม
optimize ตัว supply chain cost
ครับ
ส่งลาวเยอะส่งกลับเข้ามาไทย ก็ก็มี cross border
อืม
logistics หรือแม้กระทั่งมองเวียดนามอีกจุดหนึ่งที่ที่ไทยก็มีตั้งฐานผลิต ซีเมนต์เข้าไปอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมองภาพใหญ่ทั้งผืน
ครับ
ทั้งทั้ง region ทั้งอาเซียนนะครับก็ก็มีโอกาส อีกเยอะที่จะทำให้เราได้สามารถเติบโตขึ้นมาได้
ครับตอนนี้เนี่ยทุกท่านต้องเข้าใจว่า
นะครับ
cross border เนี่ยไม่ใช่ ไทยเป็น center อย่างเดียวนะ
ครับ
คือถ้าไทยเป็น center แล้วเป็นดาวกระจายออกไปนี่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้เรามีที่อื่นที่จะเป็น center แล้วกระจายออก ซึ่งทาง SCGJWD เนี่ยก็คงจะเป็นผู้ที่มีโอกาสเข้าไปให้บริการตรงนี้ค่อนข้างสูง ศักยภาพสูงที่จะได้ให้ทำตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังมีโอกาสในการขยายตัว cross border เนี่ยผมว่าเรียกว่าเป็นรูปแบบของ mesh link เลยอะ
ใช่
มันมันไม่ใช่ star นะ เป็น mesh linkage เลยอะนะครับ ซึ่งจะทำให้เราโตได้เยอะมากในในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับ
ใช่คือคือคือความต่างระหว่างเรากับคู่แข่งอย่างที่บอก คู่แข่งก็ก็เป็นโลจิสติก เรามี connection ที่ดี มีฐานผลิต นอกจากนั้นในในเชิงของโลจิสติก เราก็มี base ในแต่ละประเทศด้วย มี operation ในแต่ละประเทศด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ออฟฟิศเล็กๆ มีฐาน
อืม
ที่ทำโลจิสติกเป็นเรื่องเป็นราว มี network มี ecosystem ของในแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นการ linkage เรื่องนี้ผมว่าเราเราเราได้เปรียบมากกว่าคู่แข่งขันรายอื่นๆ
ครับ
อีกเยอะนะครับ ก็ก็จะเรียกว่าวงการอาจจะต้องมีการสั่นสะเทือนก็คงไม่น่าจะผิดนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวจะฝากติดตามความคืบหน้า เพราะว่าเราคงพัฒนางานกันอีกเยอะเลยในช่วง สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยคงจะเห็นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอีกหลายๆอย่างโดยเฉพาะ linkage กับต่างประเทศนะครับ ครับก็เราคุยกันเรื่องแผนแล้วก็แนวทางแล้วก็โอกาสของธุรกิจนี้กันแล้วนะครับ ทีนี้อยากจะให้พี่ป๊อปลองเล่าทุกท่านฟังว่า เอ๊ะ หลังจากที่มีการรวมตัวกันระหว่าง SCG Logistics กับทาง JWD Group เนี่ย ตอนนี้เราเป็น SCGJWD แล้วนะครับ พี่ป๊อปมองว่า Synergy ที่เราสามารถจะสร้างให้เกิดขึ้นได้
ครับผม
ในในในแง่มุมของธุรกิจ cross border กับ multimodal พวกนี้ มีอะไรบ้างครับ
ครับรวมกันครั้งนี้เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ ความทับซ้อนเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับความทับซ้อนน้อยทั้งในเชิงของสินค้าที่โฟกัสทั้งในเชิงของตัว Facility ต่างๆ พอพูดถึงเรื่อง Synergy Synergy ก็ถ้าถ้าพูดกันเข้าใจง่ายๆก็คือรวมกันแล้วเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งต้องต้องมากกว่าสองได้สองได้ได้สามได้สี่ได้ห้าที่เห็นชัดๆที่เริ่มทำมาแล้วนะครับ เดิมเลยก็เราเราคงรู้จักรถแน่นอน SCG Logistics ชำนาญมากก็คือขนรถส่งเข้าไป cost สูงในเชิง Supply Chain Cost สมัยที่ผมดูเรื่องของ Supply Chain พอดีมีโหมดเรื่องของเรือ lighter ต้นทุนเรือขนส่งเยอะถูกมากต่อหน่วยนะครับเราก็เปลี่ยนเสนอลูกค้าเป็นเอาเรือเข้าไป
อืม
เรือรวมเรือที หกพัน ตัน แปดพัน ตันต่อแน่นอนต่อตันต่อหน่วยเนี่ยถูกมากนะครับสมมติว่ายังไม่มี Synergy เราอาจจะเสนอด้วยรถด้วยเรือไป แต่วันที่พอมี synergy ในเชิงของ multimodal เนี่ย ความที่พอรับรู้มาว่าทางทาง JWD มี connection ที่ดีกับทางรถไฟทางฝั่ง Cambodia ก็ลองคุยเออพอคำนวณกดดูตัวเลข รวมทุกสิ่งอย่าง cost ทุกสิ่งอย่างแล้ว มันคืออยู่ตรงกลาง แต่ถ้าตามทฤษฎีก็คืออยู่ตรงกลางระหว่างรถกับเรือ
ครับ
นะครับ ประกอบกับภาพของ landscape มันเปลี่ยนไปเยอะ คือเดิมเลยลูกค้าสามารถรอเอาสินค้าหมุนเร็วเศรษฐกิจดี เอาไปทีละเยอะๆ อาจจะใช้เวลาไม่ไม่นานมาก ลูกค้าปลายทางรอได้ แต่พอเศรษฐกิจมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย กว่าจะรอรวมออเดอร์เยอะๆ ไม่สามารถที่จะไปด้วยด้วยความถี่แบบเรือได้แล้วนะครับ รถไฟเป็นทางเลือกที่เข้ามา
อืม
match พอดีกันมากใน synergy ในคราวนี้
อืม
รถไฟสามารถใช้บริการได้ จะเรียกว่าวันเว้นวันเลยก็ยังได้ ใน shipment ที่เล็กลง ไม่ต้องรอ หกพัน แปดพัน คุยกันที่ สองร้อย สามร้อย ตันเสนอลูกค้า ลูกค้า happy มาก
อืม อืม
lead time ที่สั้นลงไม่ต้องรอนานนะครับ ไปถึงปลายทาง อาจจะแลกกับราคาที่อาจจะสูงขึ้นบ้างเล็กน้อย ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งในเรื่องของ synergy อย่างที่สองก็คือเดิมเลยโลจิสติกก็คงมีลูกค้ามาถามแล้วแล้วเรื่องห้องเย็นเป็นยังไง
อืม
Dangerous Good เป็นยังไง
ครับ
คือถ้าก่อนหน้านี้ก็อาจจะตึงๆหน่อยหนึ่งฝืดๆเรียกว่าฝืดๆหน่อยหนึ่งนะครับ พอพอเข้ามาจับมือกันแล้วเนี่ยเอาละอะไรที่ไม่ถนัดนี่หันไปเชิญทางทีม JWD มาไปด้วยกันไปเจอกัน ไปดู Facility กัน แล้วก็มาสรุปไป propose ตัว solution ให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งซึ่งผมว่าลูกค้าหลายๆ คนนึกไม่ถึงว่าเออเดี๋ยวนี้มัน service มันใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้มันมีครบนะครับ ทุกอย่างได้ขนาดนี้ ผมว่าอันนี้จะจะจะเป็นอะไรที่ทำให้ทั้งลูกค้าเดิมที่ใช้บริการอยู่ อะไรที่อยู่นอกเหนือ scope ของของ L เดิมก็อาจจะไปมีไปใช้บริการเจ้าอื่นอยู่พอเขารู้ว่าวันนี้ตอนนี้เรามีครบขนาดนี้เนี่ยพอร์ตในลูกค้าแต่ละราย หรือแม้กระทั่งการหาลูกค้าใหม่ โอกาสในการเติบโตมันจะมาอีกเยอะแน่นอน
ครับ
ครับผม
แสดงว่าตอนนี้ก็สนุกแล้วนะครับ เพราะว่าเท่ากับว่าได้ทั้ง network ที่มากขึ้นเนาะพี่
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ทั้งเรื่องของ product specialization ก็คือตอนนี้เราสามารถที่จะทำได้เยอะขึ้น
ใช่
product หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ผมว่ามันเป็นโหมดที่น่าสนใจ เพราะว่าไอ้พวกควบคุมอุณหภูมิแบบนี้ระหว่าง
ครับ
cross border ในอาเซียนเนี่ยมันยังมี
ครับ
demand อีกเยอะเลยนะฮะ
ใช่ยังมี demand อีกเยอะเลย
แล้วก็พวกสารเคมีอันตรายหรืออะไรพวกนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบเป็น
ครับ
high yield อะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มาเสริม เพราะว่าหลายๆคนจะถามว่า เอ้ยทำไมเราควบรวมกันเข้ามาแล้ว SCG Logistics เหมือนกับว่าเอ่อ profit margin จะดู lean กว่าเราไปไปพอสมควร มันจะทำให้มันดีขึ้นมาได้ไหม มันจะทำให้กำไรของเราสูงขึ้นได้ไหม นี่ต้องเรียนว่าพอมันมาบวกกันปุ๊บเนี่ยมันมี solution ใหม่
ครับผม
มันเอา capability ของสองฝั่งมารวมกันปั๊บ มันเกิด solution ที่สามารถสร้างกำไรได้มากขึ้น
ใช่เลย
ผมว่าตรงนี้เป็นภาพที่ทุกท่านจะเริ่มเห็นชัดว่า เฮ้ย เดี๋ยวพอเริ่มทำงานด้วยกันแล้ว เราจะเริ่มมี profitability margin ที่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
ครับ
คือต้องต้องเรียนว่าตามลำดับนะ ต้องต้องเรียนทุกท่านว่าใจเย็นๆ เพราะว่าเราเพิ่งรวมกัน
ใช่แล้ว
แต่ว่า ศักยภาพในการทำงานหลังจากนี้มันจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ป๊อปแตะไปถึงเรื่องของรถไฟ
ครับ
ที่กัมพูชาเนี่ยจริงๆแต่ทุกท่านจะงงว่าเอ๊ะแล้วมันคือใครกันแน่นะฮะจริงๆเราก็คือ partner ที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ของทางพนมเปญ Special Economic Zone ที่เราถือหุ้นอยู่เนี่ยเป็น listed อยู่ในอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของกัมพูชาเนี่ยครับเป็นจริงๆคือนิคมอุตสาหกรรม แต่ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยก็คือ Royal Rail นะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการทำเรื่องของรถไฟที่รายใหญ่ในกัมพูชาเลย เรียกว่าความสัมพันธ์อันดี แล้วก็ความสามารถที่เราเพิ่มเติมมากขึ้น network ที่เราเพิ่มเติมมากขึ้นตอนนี้ทำอะไรกันอีกได้เยอะเลย เริ่มเห็นภาพแล้วล่ะว่าว่า synergy มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็การควบรวมครั้งนี้เนี่ยถือว่าสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับพวกเราเยอะแยะมากมาย แต่ว่า เรื่องธุรกิจก็เป็นเรื่องหนึ่ง ทีนี้ผมอยากจะสอบถามพี่ป๊อปดูว่า
ครับ
ในในมุมมองพี่ป๊อปในฐานะที่เป็นผู้บริหารระดับสูงของพวกเราเนี่ยนะครับ มองเรื่องของการควบรวมกิจการในครั้งนี้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็อยากจะให้ฝากถึงทุกท่านที่กำลังดูพอดแคสต์ครั้งนี้อยู่นะครับจะได้ได้รับทราบถึงมุมมองผู้บริหารว่ามองดีลครั้งนี้เป็นยังไงครับ
ครับผมว่าหลายๆท่านฟังมาเยอะแล้วเป็นอะไรที่ หนึ่งความที่ทับซ้อนกันน้อย นะครับ strength ทั้งสองฝั่งอาจจะ เอ่อเก่งในคนละเรื่องนะครับมีมีบางส่วนที่ทับกันก็คือไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าด้วยมุมมองผมเนี่ยมันมีโอกาสหลายๆตัวที่การจับมือกันครั้งนี้เนี่ยมันจะพาไปสู่โอกาสที่ที่ใหญ่มากนะครับ ไม่มีอะไรที่น่าจะต้องมา concern มีแต่ความตื่นเต้นว่าจะรับงานไหวหรือเปล่าผมเชื่อว่าผู้บริหารทั้งสองฝั่งเนี่ยมองเห็น จุดแข็งมากๆถึงเกิดเกิดเกิดดีลนี้ขึ้น รวมไปถึงการทำงานในอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้าเทียบ กับ คู่แข่งขันในตลาดวันนี้ Key Player วันนี้นะครับไม่อาจจะไม่ได้ในเชิงของ cross border อย่างเดียวด้วยซ้ำในเชิงของ ทรี พี แอล อื่นๆรายอื่นๆแม้กระทั่งของของต่างชาติที่ว่าแข็งแข็งแข็งแรงหลายๆรายผมว่าความครบ connection relationship ที่ดีหลายๆเรื่องของทาง SCGJWD ที่ที่มีอยู่ และที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตให้โอกาสในการนำเสนอกับลูกค้าเนี่ย และและราคาที่ competitive จนลูกค้าที่เคยใช้บริการกับรายอื่นต้องหันมา มามองว่าโอเค เรามีความน่าสนใจอย่างมากที่ที่ที่น่าจะไปมัน boundless จริงๆนะครับไม่ต้องมานั่งเอ๊ะเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่กันเลยนะครับไม่มีอะไรที่จะต้องมา concern
ครับ
เพราะการเติบโตในอนาคตนะครับก็ก็คงเล่าสั้นๆได้เท่านี้ครับผม
ครับ ครับขอบคุณพี่ป๊อปมากก็จริงๆเห็นตรงกันเลยผมก็มองว่ามันมันมีแต่ทำงานอย่างเดียวนะพี่ตอนนี้คือมันทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วอาจจะเป็นเรื่อง
ใช่ครับ
resource ต่างๆเป็นเรื่องเรียกว่า financial resource network คน
ครับ
นะครับแล้วก็ base นะฮะมันมีหมดทุกสิ่งแล้วอ่ะมันเหลือแค่ทำงานเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นทุกท่านอดใจรอนิดนึงให้พวกเราทำงานกัน
ใช่ ครับ
นะครับรวมตัวกันแล้วทำงานกันแล้วก็สร้างผลงานให้ทุกท่านเห็นครับก็คิดว่าวันนี้คงจะได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจ cross border ต้องขอบคุณพี่ป๊อปเป็นอย่างสูงนะครับในวันนี้ที่ที่ให้เกียรติมาพูดคุยให้ทุกท่านฟังแล้วก็
ครับ
ในอนาคตถ้าเกิดว่ามีส่วนของงานที่พี่ป๊อปสามารถที่จะช่วยให้ข้อมูลทุกท่านให้เข้าใจมากขึ้นได้เนี่ยก็จะเรียนเชิญ
ครับผม
มาช่วยให้ข้อมูลทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบขอบขอบคุณพี่ป๊อปมากนะครับแล้วก็ขอบคุณครับพี่ป๊อปแล้วก็ขอกล่าวความสวัสดีทุกท่านแล้วก็ฝากติดตามนะครับพอดแคสต์ใน
ครับครับ ด้วยความยินดีครับ
episode ถัดไปของเราซึ่งยังมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจของ เอส ซี จี Logistics เอส ซี จี JWD อีกหลายๆอย่างมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ทาง SCGJWD เราก็มี Channel หลาย Channel ในการสื่อสารกับทุกท่านนะครับแล้วก็มี YouTube Channel นะครับ ไอ อาร์ Website นะครับยังไงฝากทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชม Channel ของเรานะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพราะว่าเราจะมี episode ต่างๆของ Podcast ออกมาให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับในเรื่องของตัวธุรกิจของเราความคืบหน้าต่างๆทุกความเคลื่อนไหวของเราก็เรียนเชิญมาติดตามกันนะครับแล้วก็เจอกันใน episode ถัดไปครับทำหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย SJWD Podcast เพราะโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด